สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเนสเพชรยนต์นะครับ วันนี้มีรถเข้ามาใหม่อีกแล้วนะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โรงเก็บรถสามนะครับ ของบริษัทเพชรยนต์นั่นเองนะ ก็คันตรงหน้าของผมคันนี้นะครับ เป็นตัว สองจุดแปด จี นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ดจุดสิบแปด นะครับ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ เลขไมล์หกหมื่นกิโลนะครับ ก็ขาดตลาดมากนะตัวตอนนี้นะครับ ตัว สองจุดแปด จี นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าลูกค้าให้ความสนใจมากนะครับสำหรับ สี่ ประตู Prerunner นะครับ ยกสูงคันนี้นะ ราคานะครับ เท่าเดิมเลยนะครับ หกเก้าห้า นะ ผมบอกเลยนะครับ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะ ก็รีบติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์หกสอง หกสี่ศูนย์ เจ็ดเจ็ดเจ็ดหก เดี๋ยวผมพาไปชมนะครับ ว่าคันนี้มีอะไรบ้าง เป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้า Toyota Revo นะครับ สองจุดแปด คันนี้นะ ผมบอกเลยนะ ใครที่กำลังมองหานะครับ ตอนนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ หรือว่าจองรถไปก่อนก็ได้นะ เพียง ห้าพัน บาทเท่านั้นนะ มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านนะครับ คันนี้ก็ตรงรุ่นเลยนะ ผมบอกเลยว่าสุดในรุ่นจริงๆนะครับ คันนี้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ มี Daytime Running Light ทุกอย่าง เหมือนรถป้ายแดงหมดเลยนะครับ เลขไมล์หกหมื่นกว่ากิโลนะครับ ต้องบอกเลยนะ กันชนแนบสนิทสีแท้เดิมทั้งคันนะ มีตัดหมอก มีครอบโครเมียมมาให้ด้วยนะครับ กระจังหน้าแบบรังผึ้งแบบใหญ่เลยนะครับ มาพร้อมโลโก้โตโยต้านะครับ เป็นโครเมียมสลับดำเงานะ ทะเบียนนี้เลยนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะครับ คันนี้ออปชั่นโดยรวมข้างหน้าก็จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์ มี Daytime Running Light อะไรต่างๆนะครับ ไฟใช้ได้ทุกจุดนะ อันนี้รถเพิ่งเข้ามานะครับ ยังไม่ได้ปรับสภาพนะ คันนี้นะครับ ด้านข้างก็จะเป็นกระจกมองข้างพับไฟฟ้านะครับ กาบบันไดข้างนะ มือเปิดโครเมียม นะครับ ติดฟิล์มรอบคันเรียบร้อยนะครับ คันนี้ก็รัดยาง Dunlop มานะครับ เป็นแม็ก แท้เดิมโรงงานเลยนะครับ เป็นยางปี สองพันยี่สิบ นะครับ ผมบอกเลยนะ ดูกันชนนะครับ สีนะครับ แท้เดิมทั้งคันนะครับ ช่องไฟไม่มีห่างนะครับ กระจกมองข้างก็ครอบโครเมียมนะ ตรงปลายมีไฟเลี้ยว แล้วก็โลโก้ Hilux แล้วก็ สองจุดแปด เหมือนเดิมนะครับ ก็ปกติจะรีวิวรถคันที่แบบล้างแล้วนะ แต่ตอนนี้ช่วงนี้คันนี้ขาดตลาดมากนะครับ ลูกค้าจาก YouTube ก็ติดต่อเข้ามาหลายท่านมากนะครับ รถไม่พอแล้วนะ ตอนนี้บริษัทก็เอาเข้ามา สาม คันนะครับสำหรับ Revo สองจุดแปด ตัว G เกียร์ Auto นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ ด้านหลังนะครับก็โลโก้ครบทุกจุดนะครับ Hilux Revo ตัว G นะครับ กันชนด้านหลังฝังเซ็นเซอร์มาให้ สอง จุดเป็นโครเมียมนะครับครอบด้วยดำด้านนะ มือเปิดเป็นโครเมียมนะครับ มีกล้องมาให้นะ คันนี้มีกล้องถอยหลังก็บอกแล้วว่าออปชั่นครบจบทีเดียวนะครับ หน้าจอก็เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับ สุดสวย นี่นะครับ โลโก้ครบทุกจุดนะ ตัวรถไม่มีรอยนะครับ รถเพิ่งเข้ามาใหม่ กระจกด้านหลังมีไล่ฝ้านะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจหรือชื่นชอบรถกระบะก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ นี่กระจกออโตโตโยต้า ทุกบานเหมือนเดิมนะรถนะครับ ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับ รถเพิ่งเข้ามาถึงสภาพก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็ให้ดูกันสดๆนะครับ รถไม่มีย้อมแมวนั่นเองนะ นี่นะครับ แผงประตูก็เป็นสีดำนะครับ ตัดกับสีเทานะ แล้วก็มีเดิน stitching นะครับ เป็นด้ายจริงนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพนะ ผมแจ้งนี้ก่อนนะ เพราะอาจจะมีฝุ่นมาก มือเปิดโครเมียมนะครับ กระจกออโต้ทั้งสี่บานนะ คันนี้เป็นตัวท็อปสุด นะครับ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยหนังสามก้านนะครับ เป็น multifunction เลยนะ คันนี้แน่นอนนะครับ มาพร้อมกุญแจแบบว่าเป็น smart keyless แบบนี้นั่นเองนะ นี่นะครับครอบช่องแอร์ก็มีโครเมียมนะครับ ตัดสีเทานะ แล้วก็มาพร้อมปุ่ม Start นะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ ครบเลยนะครับ ก็ฝั่งนี้ก็จะปรับ ข้างบนได้นะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น Entertainment อะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวให้ดูโดยรวมก่อนเดี๋ยวผมขึ้นไปนะครับ คันนี้นะครับ คอนโซลด้านหน้าเป็นสีดำสลับสีเทานะครับ เป็นจอทัชสกรีนนะครับ ช่องแอร์นะครับ ปรับรอบทิศทางเลยด้านหน้า หก จุดนะครับ ด้านหลังอีก สอง จุด คันนี้เป็นตัว สองจุดแปด จี จะมีแอร์หลังนะครับ แล้วก็มีบาร์นะครับ ทั้ง สี่ ประตูเลย เพราะว่าเป็นรถตัว Prerunner จำเป็นต้องใช้มากนะครับ ดูตัวเบาะนะครับ ใหม่ๆแบบนี้เลยนะ คอนโซลสวยมากนะครับ เท้าแขนสวยนะครับ ตัวเกียร์นะ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ อาร์ ดี เอ็น เอส ครบเลย สามารถปรับ manual นะครับ แล้วก็มีโหมด Eco Mode และ Power Mode ให้นะครับ คันนี้พวกเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูดีกว่า คันนี้นะครับ พวกระบบต่างๆ ก็จะเป็นดิจิตอลหมดแล้ว นี่นะครับ เสียงเครื่องเนียนกริบนะครับ รถเพิ่งเข้ามาผมบอกเลยเรือนไมล์เป็นอนาล็อกให้อารมณ์สปอร์ตมากขึ้นนะครับ เลขไมล์นะครับ หกหมื่น หกหมื่นเก้า เท่านั้นเองนะ Entertainment นะครับ ฝั่งนี้ก็ปรับอะไรตรงหน้าจอเรือนไมล์ได้เลยนะครับ เนี่ยเซตค่าอะไรต่างๆนะครับ เราสามารถดูได้ว่าเหลือกี่กิโลลิตร ตอนนี้น้ำมันใช้ไปเท่าไหร่แล้วอะไรต่างๆ ตัวนี้เป็น Cruise Control นะครับของ Revo นะ ก็จะเป็นตัวเดียวกับที่อยู่ใน Fortuner นะครับ ไม่รู้กี่ปีต่อกี่ปีก็ไม่ยอมเปลี่ยนสักทีนะ ก็เป็นอันนี้นะครับ กดไปนะครับปุ๊บแล้วก็จะมีสัญลักษณ์ขึ้นที่จอนะ เห็นไหมฮะ เวลาจะใช้ก็กดเซตเลยปั๊บทีเดียวมันก็จะล็อกเลยนะครับ ตอนนี้รถไม่ได้วิ่งนะ มันก็เลยเซตไม่ได้นะครับ ส่วนหน้าจอเนี่ยก็น่าเป็นหน้าจอแบบมีระบบนำทาง Navigator นะครับ เป็นทัชสกรีนอะไรต่างๆนะครับ ใช้งานได้ทุกจุดนะครับ อันนี้ไม่มีเมมนะ ต้องถอดเก็บไว้ก่อนนะครับ เพราะว่ารถต้องปรับสภาพนะ แอร์ก็เป็นออโต้นะครับ ด้านล่างมี traction control แล้วก็เป็น auto start นะครับ power outlet สองฝั่งนะ ซ้ายขวานะครับ แล้วก็พอร์ต ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ขึ้นมาก็กดออโต้เลย เวลาจะลงก็ปิดจบเลย ตัวเกียร์ก็มีโหมดลูกเล่นเหมือนเดิม Eco และ Power นะครับ ตามที่ผมเคยแจ้งไปสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้ก็รีบติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ ภายในของเจ้า Revo คันนี้ก็ค่อนข้างครบครันนะ มีที่แขวน มีบาร์โหนนะครับ แล้วก็มีบาร์ตัวใหญ่นะที่อยู่ฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนี้ก็มีนะครับ ก็เอาไว้แบบผู้สูงอายุหรือแบบคนที่ส่วนสูงพอประมาณนะครับ ก็จำเป็นต้องใช้นะ เพราะว่ารถก็ค่อนข้างสูงนะครับ ตัวเบาะเป็นเบาะหนังสังเคราะห์นะครับ ไม่มีรอยเลยนะครับ ผมบอกเลยนะ ด้านหลังนะครับ อาจจะไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ ตัวเบาะนะครับ ถือว่าอยู่ในสภาพสมบูรณ์มากคันนี้นะครับเพิ่งเข้ามานะครับ ตอนนี้ก็มีแอร์หลังมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีกาบบันไดข้างนะครับ ก็ถ้าดูรวมๆนะครับ จากคันนี้นะ ก็สภาพสมบูรณ์นะครับ ตัวเบาะอะไรเนี่ยอาจจะมีตรงนี้นิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวแก้ไขให้นะ ปรับสภาพให้ใหม่นะครับ ฝากไว้อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ Toyota Revo สองจุดแปด จี เกียร์ออโต้คันนี้ก็ติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลย ออปชันค่อนข้างครบนะครับ มีกล้องหลัง กล้องถอยนะครับ กุญแจ smart keyless นะครับ กระจกไฟฟ้าออโต้สี่บาน ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ ตัดหมอกโครเมียมนะครับ ก็เป็นเกียร์ออโต้ สองจุดแปด เป็นเครื่องเดียวกับที่อยู่ใน Revo นะครับ ก็ต้องบอกว่าครบเครื่องจริงๆ คันนี้นะ ยังไงนะครับผมก็ต้องฝากนะครับ ท่านผู้ชมที่ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ท่านใดสนใจออกรถรุ่นไหนก็ติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก ผมเนสเพชรยนต์นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ